อ่ะเริ่มมาเลยอ่ะให้แกนเดินเข้ามาอ่ะ
แกแก
แกงแกงเอาผมไม่รู้ผมไม่รู้คุณทำเป็น
ผมเดจาวูเหมือนกันนะครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
อ้า
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
วพี่เก
ะ
สวัสดีครับ
ดมามาเหมือนกันเหรอครับเนี่ย
อ่า
อ๋อเอาเมื่อกี้เรานั่งข้างกันไม่เห็นเหรอครับนะ
อ้าว เมื่อกี้เขาขิงค่ะว่าจะเป็นเกรดผมจะเป็น
ครับ
เป็นอินเกรด
เออจะเป็นอินเกรดคุณ
อ๋ออินเกรทเหรอครับได้เลยครับเกรทอินครับ
ว้าว
เก็บไว้ให้เขาดูในซี
อ่า
แล้วเป็นยังไงบ้างเพราะเขาขิงว่าเขาอยากเป็นอินเกรส
รีส์
แต่ผมว่ายังไงก็ได้ครับขอแค่มีเขาก็พอ เป็นไง
เป็นไรอ่ะ
เป็นไงขายปะ
ใส่หวานเหรอใส่หวาน
สายหวานสายหวานหวานเจี๊ยบครับ
เออ
ปีนี้เขายี่สิบเก้าแล้วคุณอวยพรอะไรเขาบ้างครับคุณเกรด
ครับก็อีกปีเดียวก็จะสามสิบแล้วเนาะดูแลสุขภาพดีๆ
ครับ ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าพี่สามสิบแล้วทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปหมดแล้ว
หลังเริ่มเริ่มปวดหลังครับ
ปวดหลังแน่นอนแล้วก็ รักษากล้ามนี้ไว้ดีๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตมันจะเปลี่ยนเป็นไขมันนะครับ
อ๋อครับ
พอพี่ผ่านมาแล้วใช่ไหมครับ
เพราะผ่านมาแล้วครับกำลังเป็นอยู่เลยตอนนี้
เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเขาจะฟิตให้เท่า
โอ้ยาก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 ไม่กล้า
ยิ่งกว่าคุณ
โอ้ตอนนี้ตอนนี้กล้ามแขนเขาใหญ่กว่าผมแล้วนะครับจริงๆแล้ว
สู้ไม่กล้าสู้ เคยเคยเห็นเด็กหน้าห้องไหมฮะที่บอกว่าวันนี้พี่ไม่พร้อมเลยอ่ะ
เปิดมา
อ่า
ปึ้ม
อินครับอินห้องน้ำไปทางไหนหรอ
แบบไหลไปวิดพื้น
ต้องมาแล้วต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
อ๋ออย่าเอ่อโฆษณาโลอาเข้าหน่อย
อ๋อ ครับ
อ่ะพี่ย้อนกลับมาเรื่อง teaser ก่อน
ครับ
เขาบอกว่า อินไออินอ่ะให้กำลังใจเขาบอกว่าพี่ก็สมฉายา character ชื่อช้าง
ชื่อชะ
เออหมายถึง character ที่บอกว่า
ชื่อชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ยยยักษ์ใช่ไหมครับยอ
เออยักษ์เออ
ยอยักษ์ยอ
ยักษ์
บอกว่าสม
ยักษ์เขาชื่อยอยักษ์
สมฉายาว่ามันยักษ์จริงๆเอ
อ๋อผมก็ต้องอวยเพื่อนผมไปก่อนเออผมหมายถึงว่าแบบหุ่นดีกล้ามใหญ่เหมือนยอยักษ์
อ สาบานว่าอินคิดเหมือนพี่ที่พี่เธอถาม
จริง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 
เออกับ
กล้ามใหญ่
จริง
กับฉากนั้นเราให้กำลังใจเขายังไงบ้างที่มันหลุด
พี่อยากเป็นยักษ์
ซี จี มา
อืม
คุณเกย์เขาตอบไปแล้วหรือคุณอินยังไม่ตอบ
เออ
ไหนลองสิครับ
คุณตอบว่าอะไรนะคุณตอบว่าอะไรนะ
เอาไม่รู้ไม่รู้คุณลองคุณลองพูดดู
ผมผมก็บอกไม่มี <laughs> เอาแบบเอาแบบเอาแบบชีวิตจริงเหรอ
เอาที่คุยกันนะคะ
<laughs> เอาเอาแบบเรียวๆเอาแบบเรียว
ไม่ผมก็บอกว่าดีนะพี่ที่หลุดมาแล้วมันยังได้อยู่
ๆ <laughs> ครับ
มันยังได้อยู่
เออ
ครับ
สมมติถ้าหลุดมาแล้วแบบ มันภาพมันไม่สวยมันก็ไม่ได้ไง
เอ อ แต่เรามองแล้วภาพสวยเนาะยังโอเคอยู่
ผมก็เอ้ยเอ้ยแบบเชิงศิลปะมันสวยครับผมเออ
เออ
แล้วสมกับชื่อ
ครับผม
แล้วสมกับชื่อยักษ์
ใช่แบบไหล่สวยแบบ
อ๋อพี่เกดโอเคไหมการที่เขาแบบว่าเราสม
อยาก
character ชื่อยักษ์
<laughs> ก็ก็โอเคครับแต่ว่าจริงๆก็จะเขินๆนิดนึงเขินๆพอสมควรอะไรเงี้ยครับ
อืม
ยังไม่ชินเหรอคะหรือว่า
อ๋อ
ยังปรับตัว
เดี๋ยวผมว่าน่าจะเริ่มเริ่มชินแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์นี้เราก็จะเริ่มถ่ายกันแล้วอะไร
วันแรก
เ
เงี้ยครับใช่วันแรก
แหละครับใช่
ออจะจะเริ่มเปิดแล้วเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะจะ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเราเราเราอ่านเราอ่านเบรกวันแรกแล้วเรา
เริ่ม
อือหือ
ก็อือหือ
ใช่
ก็
วันแรกก็อื้อเลยเหรอ
โอ้โห
เออเลยค่ะ
อืม
ไปอยู่ห้องคุณเนาะคะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ยาวทั้งวัน
ไม่ฉากแรกมันก็ไปเลยเหรอ
ไปไปเลยครับไปทั้งวันครับผม
อ้าวเหรออู้
ใช่
แล้วมันต้องยังไงบ้างเพราะมันเจอกันครั้งแรกการร่วมงานกันครั้งแรก
ต้องรอดูไหมอ่ะ
เออ
แล้วจะต้องรอดูผมว่าต้องรอดูแต่
ต้องรอดูไหมอ่ะเออ
มันจะเขินไหมฉันว่าเกสจะเขินอินนะ
แบบ ผมว่าถ้าทุกคนได้ดู teaser แล้วก็คงไม่น่ามีความเขินแล้วล่ะครับใช
เออ่เราปล่อยจอยเนาะ
ปล่อยจอยปล่อยจอยปล่อย
ณตอนนี้ความเขินมันมันลดลงไหมคุณทั้งสองคนอ่ะ
จริงๆผมกับเขาไม่ได้เขินกันเนาะ
ผมผมเออผมกับพี่เอ็มไม่ไม่เขินอาจจะ
ใช่
รู้จักกันมานานแล้วอะครับอืม
ใช่ อาจจะอยู่ที่ว่าตอนนั้น
ตอนไหน
action ตอนถ่ายครับ action อะไรต่างๆมันจะเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
เพราะหลายคนมองว่าถ้าเราถ้าเราเข้าฉากกันอะไฟอาจจะจัดง่ายเพราะว่าเราก็ขาวด้วยกันทั้งคู่
ใช่
เออ
โอ้พี่ครับไฟต้องสาดไปที่ผมครับเพราะคนนี้เขาโอ้โหผิวสวยขนาดนี้เพราะว่าคุณใช้อะไรครับ
เออ
เราสองคนผิวดีเพราะอะไรครับโซวาซู
โซวาซูครับ
เวอร์อ่ะ
Perfecting Cushion นั่นเอง
หรือว่าคุณได้ไฟจากตัวเขาคะถึงทำให้แบบคุณออร่าไปด้วย
จริงๆไฟสาดไปที่เขาก็สะท้อนมาที่ผมผมก็หน้าสว่างละใช่ครับ
เขินเลย
อืมเขาบอกว่าในเรื่องคุณถอดหมดเลยหมายถึงว่าถอดเสื้อโชว์ซิกแพค
<laughs> อ๋อครับ
เออเขาก็เลยต้องไปฟิตบ้างเพราะเขาต้องถึงฉากนั้นบ้าง
อ๋อครับ
กลัวเขาขิงเรามะกับเรื่องแบบหุ่น
จริงๆผมไม่กลัวเพราะว่าผมก็มีของของผมอยู่เหมือนกันใช่
นี่
อันเนี้ยอันเนี้ยไม่เรียกว่าเล่าแต่เรียกว่าขิงกลับเอ
เอาจริง เออ
<laughs>
อ
เออจริงๆอินกดดันมากับการที่รู้สึกว่าเขาบอกอุ้ยวันนี้อ้วนจังแต่พอเปิดมาตรงไหนวะ
ผมชินแล้วผมชินแล้วก็ก็แต่ก็รู้สึกว่า enjoy กับมันแล้วก็เต็มที่ไปด้วยกันเงี้ยผมก็ก็แบบพี่เกรทก็เล่นเป็นนักมวยอยู่แล้วก็ต้องหุ่นดีอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
กลัวไหมว่าหน้างานเขาเปิดมาจะเซอร์ไพรส์กว่าที่เราคิดไว้
เซอร์ไพรส์อีกเหรอครับ
กล้าม
อ๋อ
นี่พี่ก็ชงเก่งกันเหมือนกันนะครับ
เออ
อะไรนะฮะ เซอร์ไพรส์ไหมฮะ
<laughs> อะไรนะครับ
เซอร์ไพรส์ไหมฮะ
เออ
เซอร์ไพรส์อันไหนอ่ะ
ไม่เซอร์ไพรส์เขาเขาดูแลตัวเองดีอยู่แล้วผมผมเองก็ยังแบบยังที่ผมถามคุณอะแบบพวกเคล็ดลับต่างๆผมก็ขอมาจากเขานะ
<laughs> อ่าครับ
อ่ะยังไงบ้างยังไงบ้างเขาเขาเขาลีนเลยนะ
แบบ ที่บอกว่าต้องกินต้องกินอะไรบ้างหรือว่าแบบว่า
อือหือหรือว่าออกยังไงแต่คุณไปออกกำลังกายบ่อยกว่าผมอีกนะ
เออเราเอาไง อ่าช่วงนี้ช่วงนี้เฉยๆช่วงนี้เขาก็แบบว่าเป็นกูรูให้ผมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทุกวันนี้ยังกดดันไหมกับหลายคนคาดหวังซีรีส์เรา ว่ามันจะต้องแบบว่า พลิกหน้าประวัติศาสตร์ จี เอ็ม ที วี เลยนะ
ใช่
โอ้โหขนาด
นะ
เพราะมันเป็นคู่
นั้นไม่ไม่
มันคือการรอคอยนะ
เพราะมันเป็นคู่ที่หลายคนรอคอยไง
เพิ่งมาเริ่มกดดันก็ตรงนี้แหละฮะ
ครับจริงๆเราก็รู้สึกว่าก็ทำให้เต็มที่ก่อนดีกว่าแล้วก็ให้มันเป็นหน้าที่ของเอ่อตัวซีรีส์ว่ามันจะทำงานหรือไม่ทำงานอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราแล้วก็ทีมงานน่าจะเต็มที่กันอยู่แล้วใช่ไหมเนาะ
อืม อืม เราเราว่าเราว่าเท่าที่เราอ่านบทกันแล้วก็เท่าที่ดูทีมทุกคนทุกคนเก่งแล้วก็บทสนุกมากอันนี้ผมแบบว่าสนุกจริงๆอ่ะคือคือมีความเซ็กซี่แต่ก็มีความเป็น comedy แล้วก็มีความโรแมนติกด้วย
ครับ อืม จริงจริง comedy
อ่าแสดงว่าอินก็คิดภาพแล้วคุณหมอเซ็กซี่ต้องเป็นแบบไหน
ก็ก็มีคิดภาพไว้บ้างแล้ว
ส่วนพี่เกณในเรื่องเราจะมีใส่เสื้อบ้างไหมเพราะว่า teaser เราไม่มีเสื้อเลยนะมีแค่สองสองซีนเอง
น้อย ผมรู้สึกว่าน้อยมากเพราะว่าผมอ่านซีนที่อยู่ในค่ายมวยคืออย่างมากเลยที่ผมเสื้อผ้าได้ใส่ก็คือจะเป็นเสื้อกล้าม
อืมอืม
อืม
เสื้อกล้าม
เสื้อมวยเสื้อมวยฮะอืม
เสื้อเสื้อเสื้อมวยก็แค่แขนกุดแทบจะไม่มีแขนเลยอะไรเงี้ยครับใช่ในเรื่องก็จะแบบจะค่อนข้างจะต้องดูแลตัวเองแล้วก็ไม่ให้มันแบบ
อืม ระหว่างถ่าย
เพลทเท่าไหร่เพราะว่าเราต้องถ่ายกันไปเรื่อยๆนั่นอีกประมาณ สามสี่ เดือนเลยครับ
ปิดปิดกล้องแล้วก็ต้องเช็คปอดปอดบวมเนาะ
ใช่ ทำไมล่ะครับ
ปอด
มันหนาวไงมัน
ถอดเสื้อ
ก็หนาว
หนาวมันหนาวมันหนาว
ไม่เป็นไรถ่ายหน้าร้อนถ่ายหน้าร้อนจริงๆเราจะได้ดูเมื่อไหร่
ได้ดูเมื่อไหร่ น่าจะช่วงกลางกลางปีครับกลางกลางปีนี้แน่นอนครับ
เพราะว่าทุกคนกลับจากพักร้อนหมดแล้วเนอะ
ใช่
ครับใช่ครับ
กลับมาก็มาดูพวกเราไง
อ่า
อืม
อ่ะวันวันนี้พี่เกดให้อวยพร เป็นพรีเซนเตอร์
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ให้อวยพรไม่ได้มาขอ
ในงานในวันนี้ <laughs>
มาขอ
อวยพรอวยพรขอให้เขาเลือกขายดี
อ่าขอให้ขายดีๆ ขอให้โซวาดูขายดีๆนะครับแล้วก็ถ้าสนใจตัวอื่นน้องชายผมยังว่างนะครับ
ๆครับ
สามารถติดต่อมาได้นะฮะ
จริงๆมันต้องคู่กันได้นะเพราะว่า
เออ
จริง
ผัดกันทา
คู่สิ
ใช่เราอยากเราเราต้องแบบ
ผัดกันทาผัดกันนี่
โอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางโซวาซูจะยังไงนะครับ
ว่า
แต่ว่าถ้าเห็นคลิปนี้ก็
เออต้องดังอีกดิเดอร์ตีไม่ต้องดังอีก
ก็ก็ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับนะฮะฝากเห็นใจด้วยนะครับ
เออ
แต่ว่ายังไงก็เลือกถูกแล้วนะครับ ถ้าเรื่องผิวก็ต้องเลือกคนนี้
อ่ะไม่งั้นไม่งั้นถ้าคุณหญิงต้องแนะนำให้เขาเขาต้องตรงไหนหมายถึงผลิตภัณฑ์ตัวไหน
ถูกต้อง
อ๊อฟ
บอก
อ่ะพี่ต้องแก้ยังไงบ้างพี่ถึงจะได้เป็นแบบอิน
ผมแนะนำแล้วเขามาถามสีอ่า
อ่า
cushion ผมว่าอย่างพี่
อ่า
เออ
อะยี่สิบสามเอออ่ะคุณก็ใช้ยี่สิบสามจริงๆเอ้าผมทำการบ้านครับผมทำการบ้านครับ
เอาจริงคุณเหมือนเป็นแบบ เอส เอ เลยนะ คุณสามารถคุณดูสีผิวผมปุ๊บคุณดูคุณพูดได้เลยว่าสีไหน
ผลิตภัณฑ์ของเราดีมากครับถ้ามีเวลาขอเชิญสักสิบนาทีตรงนี้ได้ไหม
ว้าว
ขายของเหรอ เอ๊ะอยู่เคาน์เตอร์เปล่า
คนมาเคาน์เตอร์เลยเหรอ
<laughs>
อ่ะฝากซีรีส์ให้แฟนๆหนะครับติดตาม
อืม ครับก็ฝากซีรีส์วันดีวิทยาด้วยนะครับ จะเริ่มเปิดกล้องในวันจันทร์นี้แล้วเร็วๆนี้แล้วดีกว่านะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราครับผม
ครับ พวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ ก็ถ้าใครอยากติดตามเร็วๆก็พวกเราจะรีบทำให้ดีที่สุดแล้วก็ให้ออกมาเร็วที่สุดแล้วกันนะ
อืม
ทำคุยทำอะไรนะ
ครับ น่าจะได้ชมกันกลางปีนี้นะครับผมฝากด้วยนะครับกับวันดีวิทยานะครับ
ครับ ด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ